ให้เลยให้เท่าไหร่คะแนนชอบไหม
เท่าไหร่ให้ไป ให้มา
แปดสิบก็ได้อ้าวโอเคขอบคุณมากครับ
วัดจากคิ้วขึ้นมามุมหน้าผาก แล้วเราก็กัน ถ้าจะกัน
กันนี้โม้ไม่ได้นะกันเนี้ย
เป็นตัวเอสครับ ดูอย่างเดียวให้ดูอย่างเดียว
ครับ
มือต้องเบา
ครับ
โค้งตามเป็นตัว เอส คำว่าตัว เอส ยังไง เอส ใหญ่ เอส น้อยก็ได้หมดแหละครับ
ครับ
ดูครับ ดูลากเบาๆ ดึงจอนให้สวยๆ โค้งตามใบหู
ให้ดูชัดๆเลยนะครับ
ให้ดูชัดๆเลยเบาๆนะลากเบาๆอย่างนี้
ให้ดูชัดๆเลย เบาๆลากเบาๆตัดเหลี่ยมตรงนี้อ่าตัด
ฝั่งนี้จะจะยากที่สุดตรงนี้ ตรงนี้จะยากที่สุดเลยทำอย่างนี้ทำมืออย่างนี้
ครับ ตรงนี้ทำไม่เคลียร์นะบางทีคนไม่เข้าใจครับ
ลากเบาๆไม่เข้าใจต้องวางอย่างนี้ก่อน
อ่าต้องวางอย่างนี้ก่อนนะครับต้องวางอย่างนี้ก่อน
พอพอพอได้เส้นกึกแล้วเราก็เอาปลายมีดเขี่ยตามเส้น
อ่าอ่าโอเคอย่างเงี้ยเข้าใจ
แล้วมาดูกันดูฝั่งซ้าย เช่นเดียวกัน
อ่าดูด้านนี้นะครับดูด้านนี้
ให้ ฝั่งนู้นอย่างไรฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
วัดก่อนคิ้วมัน
เว้นแต่คนตาเอียงนะ
ครับ
เว้นแต่คนตาเอียงเว้นแต่คนหูเอียงหัวเอียง
ครับ ครับ
ครับถ้าไม่งั้นจะไม่เท่ากันนะ
โค้ง เป็นรูปตัว L รูปตัว S ถ้าตัว
อ่า
L เป็นเหลี่ยม
ไม่ได้ฝั่งโน้นเป็นตัว S ฝั่งนี้เป็นตัว L ทำไงอาจารย์นนท์
เราก็กลับมาแก้ไขได้
กับแก้ไขบ้านอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ครับผม
ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่ใช่แขกกลับนะ เราเดินกลับมา
ครับพอเลิกกลับมาแล้วมาแก้ไข
ครับผม
แขกก็จะคิดในใจแล้วตอนนี้หลับตาแล้วก็บอกอืม
อืมดูความสัมผัสดูระบบดูระบบสัมผัส
อย่านะอย่า
ตรงนี้โค้งตามหูเนี่ยใช้ปลายมีดแจ๊ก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 หน่อยหนึ่งแล้วยกศอกขึ้นนิดนึงยกอย่างนี้
อ่าโค้งตามหูกัน ครับ
แล้วแขกที่โดนสัมผัสอ่ะจะนิ่ม
นิ่มมากเลยครับ
ไม่ใช่ว่าเราว่านิ่มคนเดียวเราต้องถามแขกด้วย
แขกต้องนิ่มด้วยนะครับ
คือเขาจะ
ไม่ใช่นิ่มแต่เรา
ถ้าเราไปกันให้เขามีแผลบาดแผลมากเขาก็จะดุ
เขาจะดุอะไรเขาไม่พอใจแล้วทีหลังเขาจะไม่มาตัดกับเรา
ตัดตัดไม่เข้าสเปค พูดมากเขาก็ยังดุว่าเราพูดมาก
ครับ
คนนี้แขกไม่ใช่ธรรมดา
เราพูดมากจริงๆไหมครับถามจริง
จริง
เราเป็นคนพูดมากหรือเปล่า
ครับพูดมาก
ถ้าจะให้ขึ้นเวทีพูดพูดได้ไหมครับ
ได้
ถ้าอย่าไม่โจมตีคนอื่นได้ไหม
ได้
พูด
เพราะ
พูดใครก็พูดได้ แต่ว่าพูดแล้ว
ครับ
ฟังฟังฟัง
มันมีคนฟังไหม
พูดแล้วไปพูดไปโจมตีคนอื่นเนี่ย
ไม่พูดแล้วมีคนฟังท่านไหม
ใช่ ท่านพูดแล้วคนจะฟังท่านไหมล่ะ
พูดแล้วต้องให้เขาฟังเองนะ
ใช่
ผมทำ YouTube มาตั้งแต่ปีหกหนึ่งหมามาดูผมก็ไม่มาก
ครับ
มีตัวเดียวไอ้หลงครับ
หมาผมมีไหมมาก
ผมมีหมาตัวเดียว
ครับเรื่องจริงครับ
ครับ
ครับเรื่องจริง
ผมทำมาสองปีแล้วนะครับ YouTube นี่แต่ว่าที่เขาตินะผมไม่ได้เครียดเขาหรอกแต่ก่อติเพื่อก่อ
ครับสองปีแล้วนะครับ โกรธไหมครับถามจริง
ไม่โกรธไม่โกรธ
โกรธไหมเครียดไหมครับ
ไม่โกรธไม่เครียด ไม่เครียด
ไม่เครียด
ครับ
ทำอย่างนั้นกันไม่ได้นะเนี่ย
ถือว่าดี ฮะ
ไม่งั้นกันไม่ได้นะถ้าโกรธถ้าเครียดอ่ะ
ไม่ได้ต้องทำให้เขาดี
ไม่ได้นะนี่มือละเอียดมากเลยครับนี่การกันละเอียดมากเราค่อยๆทำ
เราต้องค่อยๆทำค่อยๆทำครับ
ค่อยๆทำ
ติเพื่อก่อเขาเรียกติเพื่อก่อ
ติเพื่อก่อ
ครับ
ยอเพื่อทำลาย
ยอเพื่อทำลาย
ใช่
สร้างความชิบหายคือทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
<laughs> เราไม่ทำใช่ไหม
ครับ เราไม่ทำครับเราไม่
เราไม่ทำนะครับผม
นี่พูดดีนะ
พูดดีวันนี้พูดดีครับพูดดี
เออ เดี๋ยวนอนลงโกนหนวดก่อนเดี๋ยว
ครับโกนหนวดด้วยนะครับโกนหนวดให้ดู
ครับนี่เดี๋ยวทำให้ดูครับอย่างดีเลย
ครับโกนหนวด ด้านไหนครับโกนหนวด
ก่อนจะโกนหนวดนี่เราต้องใช้สบู่หรือ
ใช้สบู่
นี่อย่างนี้ทาก่อน
แล้วเวลาให้เขานอนเนี่ยยังนอนอย่างนี้ได้ไหมหรือหัว
ได้ครับต้องให้แงนขึ้นอย่างนี้แหละโกนง่ายครับ
ต้องให้แหงนอย่างนี้เลยนะครับ
มันจะโกนเคราง่ายโกนเคราได้ง่ายมาก
อืม อ๋อมันจะง่ายเนาะ
ทาโฟมกันหนวดนี่อย่างนี้เออไม่ต้องไม่ต้องปล่อยธรรมชาติปล่อยบอกเขาปล่อยปากธรรมชาติ
ครับ
ถ้าไม่งั้นมันจะลุกเข้าไปในปาก
ต้องอย่างนี้เลยนะครับ
ครับอย่างนี้เลย ดูนะครับ ยืนฝั่งยืนฝั่งขวาโกนหนวดนะครับ
อ่าต้องยืนฝั่งฝั่ง
ขวาโกนหนวด
ฝั่งขวาของลูกค้านะครับโกนหนวด
อ่า แล้วก็ยืนฝั่งซ้ายโกนเครา
ครับ เป็นสูตรเลยใช่ไหมนี่เป็นสูตร
แต่แต่เป็นสูตรเลยครับสูตรคูณเลย
จะมีไหมคนมาอยู่ด้านนี้เพื่อโกนหนวดมีไหมครับ
อาจจะมีคนที่ทำฉีกแนว
คนที่ถนัดมือซ้ายอ่ะ
ครับคนถนัดมือซ้ายครับ
อ่าเอาโอเคนะจริงนะครับ อันนี้ต้องคนถนัดมือซ้ายจะต้องย้าย
ครับ คนถนัดมือซ้ายยืน ยืนกลับทางกัน
ครับ ถ้าคนถนัดมือขวาก็ต้องด้านนี้อยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
ยืนยืนยืนฝั่งขวาของแขก
ครับ ใช่
ครับ นั่นแหละเอาสาระตรงนั้นแหละ
เอาสาระตรงนี้เนาะ
ครับการจับมีดโกนมีเหมือนกันหมด ทีนี้เรามายืนฝั่งซ้ายของแขกเราโกนเครา
อ่าโกนเคราจะอยู่ด้านนี้นะครับโกนเครา
ครับดูนะครับ เราลากจากโครงกราบ
อ่า
จากโครงของของคางเนี่ยยาวมาฝั่งฝั่งขวามาฝั่งซ้ายเลยดูนะฮะ
ครับ ครับ ครับวันนี้เอาสาระล้วนๆเลยนะครับ
ครับ อันนี้ดูวิธีทำ
อันนี้เอาสาระล้วนๆเลย
ไม่พูดผมจะไม่พูด ผมจะไม่พูด
ไม่ต้องพูดมาก
ดูดูอย่างเดียว
ไม่ต้องพูดมากเลยนะอาจารย์นอนไม่พูดนะ
ออนฟังเพลง
ครับอาจารย์นอนไม่พูดนะครับ
ยืนข้างด้านหลังนี่โกนโกนริมฝีปาก
เอาหัวของแขกมาชนกับท้องของอาจารย์อ้อน
ใช่อย่างนี้แหละครับเนี่ย
อ่ะอย่างนี้เลยจะง่ายขึ้นไหม
มันใกล้ดี
อ่าเพลงนี้นะครับวันนี้เพลงนี้เลยนะสุดยอดเลยนะชวนน้องมาดันเนี่ยขอบคุณท่านดีเจหมาหนองคายที่ผลิตเพลงนี้ขึ้นมานะครับผมต้องขอบคุณมากๆชวนน้องมาดัน
อืม ครับ
เพลงโปรดของอาจารย์อ้อนแหละครับ
ครับชอบมากครับ
จวดจวดแล้วทำไงต่อครับนี้นี่โกนเรียบร้อย
เอาแป้งมาทาแล้วโกนหนวดกันหน้าทาอย่างนี้
แป้งมาทานะครับ ใช้แป้งทานะครับใช้แป้งทา
ครับ
ใช้แป้งทาแล้วก็กันหน้า
ครับกันหน้าก็เช่นเดียวกันโกนโหนกแก้มก่อน
ใช่ เอ่อโกนโหนกแก้มนะครับ
ครับเบาๆลากเบาๆ
ขูดเบาๆนะครับขูดเบาๆครับต้องตึงด้วยนะอันนี้ต้องตึงด้วย
แตะมือมือแตะหนังให้ตึง ครับถ้าหนังไม่ตึงมันจะหนังจะย่นมันจะดึงมีดไม่เดิน
โอ้ จีพี นี้ยาวมากเลยครับยี่สิบเอ็ดนาทีห้าสิบสี่ยี่สิบสองนาทีแล้วเนี่ย
ครับขนหูก็ตึงหน่อย ครับผมอันนี้ทำให้ละเอียดทำให้ดูละเอียด
แบบละเอียดเลยนะครับ
ถ้าไม่ดีผมขอตัดนิดนึงครับ
ครับ สุดยอดมากเลยนะครับนี่ครับอาจารย์อ้อน
นั่นนะครับนั่นแหละผมไม่พูดหรอกครับ
ครับ
ผมก็ใช้ตัวนี้เลยครับ
ยิเลตลอนดอนบลิดนะครับสุดยอดมากคมมากเลยนะครับ
ครับ ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหร้อยใบนะครับราคาครึ่งก็เป็นสองร้อยใบอะ
ผมใช้มาตั้ง ผม ผมใช้มาตั้งแต่ปีสี่แปด
เยอะมากเลยนะในนี้เยอะมากเลยแล้วคมมากเลยแล้ว
ครับ
การกันการโกนนี้จะไม่มีสะดุดเลยนะต้องยอมรับเลยนะ
ตามท้องตลาดมีเยอะแยะแต่เพียงแต่ซื้อตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยในตัวจังหวัด
ครับ ครับ ครับก็มีไลน์สั่งซื้อได้นะครับอยู่ด้านล่างครับทักไลน์ไปเลยนะครับ
ครับผม
บริษัทอยู่ด้านล่างเลยนะครับนี่ ครับ เสร็จหรือยังครับอาจารย์นนท์
เสร็จแล้วครับนี่
ตัดขนจมูกนะครับต้องมีการ
ตัดให้เกลี้ยงอย่างเงี้ยนี่
ให้ลูกค้าสั่งออกไหมหมายถึง
ใช้กรรไกร ไม่เอาเอาแต่เส้นที่มันแหลมออกมา
หายใจกระทุ้งออก อืม
ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
ทีนี้ก็สัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์ลูกค้าเลยครับ
ครับ
สัมภาษณ์
สวัสดีครับนายแบบมีความรู้สึกยังไงครับให้กี่เปอร์เซ็นต์
สัมภาษณ์เลย
ฮะ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับคนตัด
ครับ
เดี๋ยว
พูดจากใจเลยนะครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เออเคสนี้ให้ร้อยเลย
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห อาจารย์อ้อนโอ้โหสุดยอดมากเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่แหละครับทรงในแบบทรงในแบบครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับขอบคุณครับนี่ขอบคุณในแบบครับ
และขอบคุณนายแบบครับธ
ให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นพล มีโค
สวัสดี
มีอะไร
คนรอ
คนหล่อนะครับนี่ครับ
ดูดูภาพที่ตัดเสร็จ
ครับโอเคเลย โอเคเลย
ชื่อ
ฮะ
ธนพลมีโคครับใช่ชื่อจริงไหม
ใช่ครับผม
ใช่
เนี่ยของจริงเลยนะ
อยู่กรุงเทพมาตลอดสามสิบปี
อ๋อแต่บ้านจริงๆอยู่ที่มหานครดงใหญ่เนาะ เราคนมหานครดงใหญ่แล้วมาเจอกันกับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ